ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ติดตามเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งอิหยังครับพี่น้องครับ ตามมาตามมาพี่ ตามมาตามมาครับพี่น้องครับ เสียกิจกรรมหยังเด้อครับพี่น้องครับพาพี่น้องไปเบิ่งหยังเนาะครับ ติดตามติดตามครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับฮอดแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง ตลาดกลางดงครับ โอ้มีกล้วยครับพี่น้อง ครับตลาดกลางดงครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องมีหยังไง โอ้ ไก่ครับพี่น้องครับตลาดกลางดงมันน้องเมืองทันนะครับ ไก่แมงดาครับ
เอา
นี่ครับ มากันนี้ก็มีครับพี่น้อง ไก่สตอครับ นี่หนังครับพี่น้องนี่ หนังข้วยหนังข้วยพี่น้อง เต็มเลยครับ หนังข้วยก็มีครับ บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ ตลาดกลางดงมันหนองมันทันนะครับพี่น้องครับ หนังต้มแล้วบ่แม่น่ะ
อันนี้เผาแช่น้ำค่ะ
โอ้ นี่
ต้มปลา
ต้มปลาก็มีครับพี่น้อง
ต้มปลาขาว
เดี๋ยวอีกอย่างบ่น้องแม่ครับ นี่ครับของปลาครับพี่น้องครับ ทั่วดิน แตงโมโอ้เต็มเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็ดก็เริ่มออกแล้วครับนี่ ตลาดกลางดงนะครับพี่น้องบ้านหนองมันทันครับ ของหลายหลายครับ เห็ด เต็มเลยครับ เห็ดเริ่มออกแล้วครับนี่ ขออนุญาตถ่ายนะครับ <laughs> นี่ครับ เห็ดหน่อไม้ ครับ สดๆเลยครับพี่น้อง หน่อไม้ครับ อ๋อหน่อไม้งามๆพี่น้องเลย มาได้ครับอยู่ตลาดบ้านหนองมันทันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับโอ้ยคนซื้อของเต็มเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับอยู่ตลาดบ้านหนองมันทันครับพี่น้อง อำเภออาจสามารถนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ตลาดของป้าครับพี่น้องครับ หน่อหมอกหน่อไม้นี่ครับ น้ำจะนั่งครับ
150
เครื่องเห็ดครับพี่น้องครับนี่เห็ดก็เริ่มออกแล้วครับ สดๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ
มันนะแม่20
กิ่งมัน
บาท20 บาทค่ะ20 บาท
20 บาทพนักอีแม่แล้วว่า ครับสดๆเลยครับพี่น้องครับ เห็ดเพาะก็ออกแล้วครับนี่
เก็บอันนี้ออกก่อนเด้อค่ะเด้อมันเข้ม
ครับสดๆครับพี่น้องครับบรรยากาศ เห็ดไข่ครับนี่
150 บาทเลยค่ะนี่บานมัน50
โอ้เห็ดจานละ150 บาทครับ
100จ้า2 ถุง 180
ถือป่ะแม่150เป็นถือกันไหมครับ
เฮ็ดพร้อมพี่
โอ้
แม่ซื้อกรุงเทพโลละ500
บ่ครับ
นี่แม่เหมาเพิ่น10 โลเพิ่นคิด 220เลย้ซื้อเพิ่น15โล
โอ ครับผม เอาแม่ กินนุ่นก็มีครับ ครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ ปูปลาก็มีนะครับนี่เห็ดเพาะ โลจะไหนครับเห็ดเพาะ
250
โอ้ พอโลละ250ครับ
ค่ะล่างกับมีฝรั่งกับมีราคาเดียวกันค่ะ แม่พ่อ
ตลาดกลางดงเด้อครับพี่น้อง
15 โลพุ่น
บ้านหนองหมื่นถ่านครับ ปลานั่งครับพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อนครับโอ้มีหมดทุกอย่างครับนี่ กีปอกกีปม
โลจักบาท
เห็ดขมก็มีครับ
250
นี่เห็ดละโงกพี่น้อง
โลติ
โลละ250นะครับพี่น้องเห็ด นี่เห็ดเพิงครับ โอ้มีทุกอย่างครับน้องมองน้องใหม่นี่ครับพี่น้องบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง ราคาแม่ขายครับ ตลาดกลางดงนะครับพี่น้องครับ สดๆเลยครับพี่น้องครับ เดินมาเด้อครับพี่น้องครับมาหาซื้อของครับ ตลาดของป่าครับพี่น้องกลางดงครับ บ้านหนองหมื่นถ่านครับอำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับบ้านหนองหมื่นถ่านนะครับพี่น้องเด้อ ติดถนนเลยครับ เส้นทาง ร้อยเอ็ดพนมไพรครับพี่น้องครับนี่ครับ บรรยากาศสดๆครับโอ้ยปลาพี่น้องครับ มีทุกอย่างครับ ครับปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่น้อง ไข่ครับ เห็ดไข่โลละ250ครับพี่น้องครับ พวงกาแฟก็มีครับพี่น้องนะพี่ นี่คืออันโซเนลครับ โอ้เห็ดนะครับพี่น้องครับ
ไปซื้อมื้อนั้นมันดอกน้อย
นี่ครับพี่น้องกับบงกับบองกระทอกระเทียมครับ หัวหอม ก็มีครับ โอ้พี่น้องเฮาก็มาซื้อของหลายครับพี่น้องมัน เห็ดไข่กิโลละ250เด้อครับพี่น้องเด้อมาซื้อเอาเด้อครับ เต็มตลาดเลยพี่น้องกำลังออกครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง ครับตลาดอยู่ เส้น ร้อยเอ็ดพนมไพรนะครับพี่น้องครับ ตรงปากทางบ้านหนองหมื่นถ่านครับพี่น้องครับนี่ ตลาดกลางดงครับพี่น้องหนองหมื่นถ่านครับ แม่จิปมตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ถุงละ130ร้อยบ่ได้จ้ะ
เห็ดเพาะครับพี่น้อง ดงมดแดง ดอกไม้เปงก็มีครับ แมงดาครับพี่น้อง สดๆเลยครับนี่ครับ ครับมีทุกอย่างครับพี่น้องโอ้ของหลายๆครับพี่น้องครับ ของปลาของปลา บักหอยก็มีนะครับนี่ครับบักหอยหัวหอย บักส้มก็มีครับนี่ ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว20 บาทค่ะ3 ถุง 50ค่ะ
ดอกกระเจียว20 บาทนะครับแล้วว่า3 ถุง 50 บาท มาเด้อครับเด้อตลาดบ้านหนองหมื่นถ่าน
ก็มีด้วยค่ะ
หัวหอย เห็ดขม จิปมโอ้มีทุกอย่างเลยครับ ครับสดๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ก็มีครับดักแด้ครับพี่น้อง ดักแด้ถุงกี่บาทแม่น
ถุงละ40 บาทก็ถุงละ 20
โอ้ถุง40ก็ถุงละ20ครับพี่น้อง
10มี20มี100
โอ้40ถุงละ100ก็มีครับพี่น้องมีทุกอย่างครับ มาเด้อครับมาซื้อของ ทางตลาดกลางดงบ้านหนองหมื่นถ่านนะครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ด งามเลยครับ ครับ เห็ดกิโลละ250ครับเห็ดไข่ครับพี่น้อง ปูปลา เมื่อทุกอย่างเอาเลยครับ ไข่มดแดงก็มีครับ ไข่มดแดงขายยังไงครับ
แดงถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100ไข่มดแดงถุงละ100เด้อครับพี่น้อง ไข่มดแดงครับ นะครับพี่น้องประชาชนเขาก็มาซื้อของเต็มเลยครับมื้อนี้ เห็ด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 พี่น้องเลย
น้ำมันก็พอเติมไปเขาก็เกี่ยวไปว่าซั่น ความฝัน
ครับดงมดแดงครับ นี่ครับ แม่ค้าขายเห็ดของเห็ดหอกินหนอกินนู่นก็มีครับนะครับกินนู่น
เห็ดเผาะค่ะ
กินนู่นก็มีเด้อครับพี่น้องเลย ทางตลาดกลางดงบ้านหนองหมื่นถ่านพี่แหละครับ อำเภออาจสามารถนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ครับมีทุกอย่างทุกแนวครับผู้ใดได้แวะมาทางนี้ก็มา อุดหนุนแม่ค้าแม่ขายนี่เด้อครับทางพี่ครับ สบายครับพี่ นี่ครับผมก็แวะซื้อ
40 บาทค่ะ 3 ถุง100
หน่อไม้ครับ
รวมได้ค่ะเฮ็ดน้ำไม้ก็ค่ากันได้ค่ะ
เห็ดหน่อไม้ครับ3 ถุง 100พี่น้อง
ค่ะ
เอาพี่
มาเด้อค่ะ
ครับ ครับผมนี่ครับได้แล้วครับพี่น้อง ได้เฮ็ดพี่น้อง
เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกของว่าไง
ไอ้ไม่เอามากระท้อนให้เจ้าถุงนะครับ
ถุงละ20 บาทค่ะ มัดเข้าไว้หู
กระท้อนก็มีเลยครับบักสนบักเสียวโอ้สุดยอดเลยครับ
กินเยอะแยะค่ะ
แม่ค้าเพิ่นก็ ครับพี่น้องครับของหลายครับนี่ครับ
มันหนักอ่ะ
เห็ดก็โลละ250ครับพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย ตลาดของป่าบ้านเฮานี่ครับบรรยากาศคนหลายหลายครับ ถ้าเหมือนน้องบรรทันนะครับพี่น้องครับนี่ครับตลาดกลางดงครับ ครับมีของหลากหลายครับ ครับหนังงอกหนังงัวสมปรุงสมปลาครับ
ปลาหนังวัวหนังควายก็มี
โอ้หนังงัวหนังกล้วยก็มีวันนี้แม่แล้ว
หนังวัวน่ะหนังควาย
<laughs> นี่หนังงัวครับนี่หนังกล้วยเส้นใหญ่ๆครับ แวะอุดหนุนเด้อครับทางตลาดบ้านหนองหมื่นถ่านครับพี่น้อง ครับ ขอขอบคุณเด้อครับพี่น้องครับที่ติดตามนะครับคลิปอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยนะครับขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับโปรดกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องครับสิบ่พลาดในคลิปต่อไปครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ